เนื่องจากประเทศไทยถูกจัดระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานให้อยู่ในลำดับที่ แปด จาก สิบ ประเทศในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ซึ่งลำดับทางการศึกษาของไทยตกต่ำลงทุกปี ถือเป็นปัญหาที่ควรได้รับการพัฒนา โดยกระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดให้มีหลักสูตรภายใต้โครงการโรงเรียนมาตรฐานสากลขึ้น เพื่อรองรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่จะเข้ามา จึงมีมาตรการให้ทุกโรงเรียนมีการปรับเปลี่ยนการเรียนการสอน และจัดหลักสูตรใหม่ให้เทียบเคียงมาตรฐานสากล
โรงเรียนภายใต้โครงการโรงเรียนมาตรฐานสากลหมายความว่าโรงเรียนจะต้องจัดกระบวนการเรียนการสอนให้เทียบเคียงกับมาตรฐานสากล ด้วยนะครับโรงเรียนต้องจัดหลักสูตร ที่เรียกว่าวิชา ไอ เอส นะครับซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมด สามรายวิชาก็คือ ไอ เอส หนึ่ง ไอ เอส สอง และ ไอ เอส สาม และโรงเรียนมาตรฐานสากลเขามีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนเนี่ยจบแล้วต้องเป็นพลโลก นะครับเป็นพลโลกแล้วก็ภายใต้พลโลกนั้นจะต้องอยู่วัตถุประสงค์อยู่ห้าด้านก็คือด้านที่หนึ่ง เป็นเลิศทางวิชาการ ด้านที่สองนักเรียนจะต้องสื่อสารได้อย่างน้อยสองภาษา สามนะครับนักเรียนต้องเป็นเลิศทางวิชาการสื่อสารสองภาษาล้ำหน้าทางความคิด และนักเรียนจะต้องผลิตงานอะไรก็ได้อย่างสร้างสรรค์ และสุดท้าย นักเรียนต้องรับผิดชอบต่อสังคมโลก
โรงเรียนดอกคำใต้วิทยาคม เป็นอีกโรงเรียนหนึ่งในจังหวัดพะเยา ที่อยู่ภายใต้โครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล ซึ่งทางโรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษและภาษาจีน โดยอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของภาษา และมีการนำวิชาภาษาอังกฤษมาบูรณาการกับวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และคอมพิวเตอร์ เพื่อให้เด็กมีทักษะทางวิชาการมากขึ้น
โรงเรียนภายใต้โครงการมาตรฐานสากลนั้นนะครับเขาจะมีหลักสูตรหนึ่งที่เรียกว่าหลักสูตรการเรียนการสอนโดยใช้ภาษาอังกฤษนะครับภาษาอังกฤษเป็นเป็นพื้นฐานในการสอนซึ่งเราเรียกว่าการสอนแบบ อี ไอ เอส นะครับ อี ไอ เอส ซึ่งในตอนนี้เราก็ให้ครูวิชาคณิตศาสตร์นะครับคณิตศาสตร์สอนโดยใช้ภาษาอังกฤษครูคอมพิวเตอร์นะครับสอนโดยใช้ภาษาอังกฤษ นะครับเป็นพื้นฐานก่อนในตอนนี้เราเริ่มแล้วนะครับเริ่มใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารกับวิชาสามัญทั่วไป
การพัฒนาศักยภาพทางการศึกษาไม่ได้เป็นเพียงการพัฒนาในตัวเด็กหรือการพัฒนาหลักสูตรเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงการพัฒนาครูให้มีคุณภาพ ซึ่งเป็นหัวใจหลักของการพัฒนามนุษย์ ซึ่งทางโรงเรียนดอกคำใต้วิทยาคม ได้มีการสนับสนุนการทำความรู้ความเข้าใจในการจัดการการเรียนการสอน ให้ครูได้ปรับวิธีการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนไม่รู้สึกว่า ภาษาอังกฤษเป็นอุปสรรคต่อการเรียน
ถ้าหากว่ายุคนี้เป็นยุคอะไรก็ต้องตอบว่าเป็นยุคแห่งการศึกษาของความเป็นสากล เมื่อพูดถึงความเป็นสากลนะครับ โดยเฉพาะการติดต่อสื่อสารนะครับ ถือว่ามีความสำคัญมาก ภาษาที่เป็นภาษาสากลที่หนีไม่ได้คือภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษนะครับ ถือว่ามีความสำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอน หรือว่าการติดต่อสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นด้านการค้าหรือว่าด้านทางธุรกิจครับ ถ้าถามว่าเปลี่ยนคงยากครับ เราต้องมีการปรับปรับในกระบวนการเรียนการสอน เริ่มง่ายๆครับ เริ่มจากการเข้าสู่บทเรียน แรกๆอาจจะอาย อาจจะเขินอาย มีบ้างครับ มีบ้าง แต่ถ้าหากเราทักทายกับเด็กนักเรียนไปทุกวันทุกวัน อันนี้แหละครับ เราจะเกิดความเคยชิน จากนั้นความเคยชินตรงนี้ครับ มันจะเป็นการสร้างนิสัยในการที่จะเรียนรู้ต่อไป เรียนรู้ในเรื่องของการใช้ภาษาในการบูรณาการกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนครับ
อี ไอ เอส หรือ English for Integrated Study ถือเป็นสิ่งที่นักเรียนจำเป็นจะต้องเรียนในหลักสูตรใหม่นี้ เพื่อก้าวไปสู่ความเป็นสากลได้อย่างมีศักยภาพ Highlight News รายงาน